สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป eBay นะครับ ไปเร็วเลยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com ในเว็บไซต์เรามีกิจกรรมเล่นเรียนฟรีนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นคอร์สต่างๆนะครับ อยู่ที่หน้าเว็บไซต์เรียน eBay เรียน Amazon เรียนควบ ไม่เรียนซื้อเครื่องมือไปดูได้นะครับ แล้วก็ ขอโปรโมทนะครับ ธุรกิจล่าสุดของ oatonline นะครับผม เนื่องด้วยธุรกิจอะไหล่รถนะครับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยใช้รถมอเตอร์ไซค์กันเยอะนะครับ ผมก็เลยศึกษาเกี่ยวกับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เรานำเข้านะครับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์มือหนึ่งนะครับ จะเป็นของ unbrand นี่แหละ แต่ก็เป็นของที่ร้านทั่วไปเขาใช้กันนะครับ ขายส่งครับ ขายส่งนะฮะ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด คุณถ้าเกิดคุณมีเซลล์มาเสนอราคาเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าลองมาเทียบกับเราได้เลยนะครับ ผู้ใดนะฮะเป็นร้านขายอะไรนะครับ หรือมีญาติมีคนรู้จักนะครับ อยากได้อะไรราคาถูกนะครับ สนใจครับติดต่อ oatonline ได้เลยครับ สแกน QR code ตัวนี้เข้ามาคุยกับเราได้เลยนะครับ อ่ะหรือถ้าใครสนใจอยากทำธุรกิจแนวนี้นะฮะลองดูว่าคนที่ขายอะไหล่แถวจังหวัดท่านเนี่ยรวยไม่รวย บอกเลยว่าปีหนึ่งทำเงินหลายล้านบาทนะครับ อ่ะเข้าเรื่องนะฮะสินค้าของ oatonline นะครับ ผมพูดผิดนะฮะไม่ใช่สินค้านะครับ มันก็สินค้านั่นแหละ สินค้าไอเดียนะครับ ตัวนี้นิดนึง วันนี้ได้ใช้เทคนิคใหม่แล้วไปเจอครับ คนมาเลเซียขายครับ899 บาทโอ้ยผงอะไรไม่รู้ แต่ถ้าใครอยู่สายมีญาติอยู่มาเลอยู่แถวหาดใหญ่จังหวัดภาคใต้ไม่รู้จะขายอะไร ไม่รู้ตัวนี้คุณมีแหล่งไหมนะครับ แต่ผู้ขายคนนี้อยู่มาเลเซียน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ขาย 28,000 อ่ะ มีคนซื้ออ่ะ นะฮะ นี่ผมก็ไม่รู้จะอ่านยังไงเหมือนกันนะโจโฮ โอ้อ่านไม่ออกนะฮะแต่รู้แค่ว่าอยู่มาเลแหละนะครับ ก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งนะครับเผื่อคนไหนมี connection ที่มาเลเซียช่วงนี้ ถึงแม้เราจะเดินทางไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีคนรู้จักอยู่ที่นู่นสามารถส่งของได้จากมาเลเซีย มันก็น่าสนใจพอสมควรนะครับอ่ะ อยากขายดีบน eBay ไม่มีเลยมากครับ หลักการของผมนะเพื่อนๆ วิเคราะห์หา keyword ให้ดีๆ หา keyword วิเคราะห์ keyword นะครับ ลงสินค้าให้ถึง 200 ชิ้นบวกกับเทคนิคของ oatonline ครับ ดูพี่สอนครับ ใช้เวลา 3 เดือนครับ ยอดขาย แต่ยอดขายนี่คือ2 เดือนล่าสุดนะ 1 เดือนนี้มันเก็บไม่ได้แล้ว แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเดือนละ120,000นะฮะ แล้วก็ตกเบ็ดเสร็จเนี่ยกำไรประมาณ 27,000 บาทต่อเดือน และเขาก็ยังโตขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวจะแตะ 30,000 40,000 ถ้ายังลงขยันลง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  ทุกคนทำได้ครับ หาสินค้าขายดีหา keyword แล้วก็ขยันลงวันละ 1-3 ชิ้นครับ ผมกล้าพูดเลยว่าภายในไม่กี่เดือนยอดขายเป็นแสนกำไรหลายหมื่น หรือยอดขายหลายแสนจนกำไรเป็นแสนมันทำได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากเรียนกับ oatonline นะฮะก็ติดต่อไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ขอเฉลยชิ้นนี้นะครับ R26102020E3 นะครับ คนไหนสนใจเรียน eBay กับเรานะฮะ เรียนจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ ดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ มุมซ้ายล่างครับ QR code แรกหากสนใจเรียนสแกนมาคุยกับเราได้ QR code ที่ 2 เป็นกลุ่มนะ เป็นกลุ่ม Open Chat ใน Line นะครับ มีอัปเดตคลิป มีข่าวสารต่างๆ อะไรที่มันน่าสนใจเราก็จะมาแชร์กันในกลุ่มนะครับ QR แรกสนใจเรียน QR 2 รับข่าวสารไม่ต้องเรียนก็ได้นะครับ หรือไปที่หน้าเว็บไซต์ครับ คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้หากสนใจเรียน @oatonline ก็ได้ เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับเพื่อนๆ แค่คุณ Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ คุณก็จะรู้นะครับ มันจะเด้งเตือนใน YouTube เลยผมว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละยุคนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ มีเพื่อนติดตามติดต่อไม่ใช่ติดต่อติดตามขี้เกียจไปตัดคลิปแล้วแหละ1484 นะครับ ผมว่าในอาทิตย์นี้นะครับ เราจะแตะ 1,500 ท่านแน่ๆเลย ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆ และคนเก่าๆ ที่ยังติดตามเราเสมอมาด้วยนะครับ ไปแล้วครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ